กับผมเองเนี่ยทำงานหน้างานด้วยกันมาตลอดภายใต้การที่เราจะดูว่าน้องเขาจะมีโอกาสได้อภิปรายหรือไม่นะครับผมเองยังยืนยันว่า ในประวัติศาสตร์ของการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยไม่เคยมีที่จะมีการปิด การอภิปรายก่อนที่การอภิปรายจะยุติด้วยการอภิปรายทั้งหมดนะครับผมยืนยันท่านเลขาป๊อปยืนยันพวกเราที่ทำงานด้วยกันยืนยัน เราเชื่อมั่นในการพูดคุยนะครับเพราะว่าเวลาเนี่ย เวลาเนี่ยเราเชื่อว่าหนึ่งทุ่มเนี่ยอย่างมากเราเกินไม่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเหมือนวันนี้นะครับถ้าเขาตกลงเราก็ไปจบสองทุ่ม นะครับนั่นตรงนั้นเนี่ยเราเชื่อมั่นว่ามันจะอภิปรายได้ ไม่คาดคิดว่าเราจะถูกปิดกั้นนะครับถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยนะเนี่ย เป็นครั้งแรกครับที่ที่เสียงข้างน้อยถูกละเมิดสิทธิ์ ไม่ให้มีการอภิปรายญัตติ เหตุ ชัดเจนครับ เราเจรจาอยู่เนี่ย ทางวิปฝ่ายรัฐบาลเนี่ยกว่าจะตอบเราได้ยังต้องเดินเข้าห้อง ออกห้องกลับห้องออกห้องสองสามรอบใช้คำว่าปรึกษาผู้ใหญ่ นั่นหมายความว่าคนที่เหลืออยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพลเอกอนุพงศ์นะครับรัฐมนตรีมหาดไทยก็ดีพลเอกประวิตรรองนายกก็ดีที่จะถูกอภิปรายเนี่ย มิให้มีมีมีความประสงค์ไม่ต้องการให้มีการอภิปราย ซึ่งเราไม่เคยเชื่อนะครับว่าการประสงค์ไม่ให้อภิปรายมันจะทำได้ในญัตติไม่อภิปรายการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ญัตติทั่วไปเราโดนมาสองครั้งครับ ตั้งกรรมาธิการม สี่สิบสี่เราถูกหัก ตั้งกรรมาธิการรัฐประหารเราถูกหักเช่นเดียวกันครับ พอเป็นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเราไม่คิดว่าเขาจะหักเราอย่างนี้ การต่อรองทุกครั้งเนี่ยหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยเขายอม แต่ครั้งนี้เนี่ย ชัดเจนครับเป็นการปิดกั้นไม่ให้อภิปรายผมพูดได้เลยครับคนที่เหลืออยู่ก็คือพลเอกอนุพงศ์กับพลเอกประวิตร อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราไม่มีเจตนาที่จะไป ทำร้ายทำลายพรรคอนาคตใหม่ซึ่งซึ่งเราเสียใจมากนะครับ เราเสียใจมากที่เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ สิ่งที่เราบอกอนาคตใหม่ บอกว่าถ้าสมมุติเขาไม่ให้เราจริงๆมาตรการที่เข้มที่สุดของเสียงข้างน้อยก็คือไม่ร่วมสังฆกรรม นะครับอันนี้คือปรึกษากันเลย ไม่ร่วมสังฆกรรมท่านผู้นำฝ่ายค้านเห็นด้วยท่านหัวหน้าพรรคทุกพรรคเห็นด้วย เราคุยกันอย่างนี้ พอเขาแจ้งชัดเจนว่ารัฐบาล ชี้แจงเสร็จจะขอปิดอภิปรายก็เลยเป็นที่มาของพวกเราต้องออกจากห้องประชุม เพราะนั้นเรียนด้วยความเคารพครับเจตนามิ มิได้เป็นไปตามที่ มีการคาดกันว่าเราไปปิดกั้นหรือสมรู้ร่วมคิดในการที่จะไปปิดกั้นเขาไม่ให้อภิปราย นั่นเป็นเหตุการณ์ที่ละเมิดเสียงข้างน้อยนะครับในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยที่ไม่มีการอภิปราย